อืม นั่นเราคงจะไม่ได้มีโอกาสมาซ้ำแล้วแหละ มาแล้วก็ซึมซับ
ปีไหนจะได้มา
ซึมซับธรรมชาติไป
เออเออเออ
เมืองไทยไม่ไกลไม่รู้
เออ เออเออ เมืองไทยเที่ยวยังไม่ทั่วเลย
ไม่ไปไม่รู้เขาเขาเรียก
อันนี้ประตูสวรรค์ จริง เขาอ่านอยู่
อ๋อ
พี่ต้องไปยืนตรงกลาง สร้างรอยบ่อ
มันก็เหมือนลานหินปุ่มที่ นี่
ไม่ อันนี้จะเป็นอย่างนี้
เป็นบ่อน้ำ
สามพันโบก
ร่องรอยน้ำเซาะคิดดูสมัยกี่พันปีอ่ะกี่ล้านไม่ใช่กี่พัน
อืม
เป็นล้านล้านปี
ชอบถ่ายเอาวิว
อืม
นี่เล็งไว้
ที่
เล็งไว้เดี๋ยวขากลับมาซื้อ นี่ไงพี่ถ่ายกันนั่นนะ
อืม
อีตะโขน
เงินใหญ่ขับถ่าย
เงินยายครับ
โอ้เหมือนกับว่าโฮมสเตย์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เป็นเกสต์เฮาส์เป็นโฮมสเตย์
อืม
ถ่ายรูปไหม
รถ
ฮัลโหล ฮัลโหล
อ๋อ
<laughs>
เพื่อการศึกษาเด็ก
อ่ะ
อ่า อ่า
อย่างค่ะ
เป็นน้ำสตรอเบอรี่ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยว
ค่ะ ปกติจะมีอะโวคาโดด้วยข้าวโพดแต่มันหมดค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
อ๋อ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับมา
ขากลับขากลับ
น้ำช่อดอกมะพร้าวก็หวานหอมอร่อยนะคะ
เดี๋ยวย้อนกลับมาเดี๋ยวย้อน ครับครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะขอบคุณ
มันมันคืออะไรครับ
เป็นน้ำช่อดอกมะพร้าวบนยอดมะพร้าวน่ะหวานหอมอร่อยจ้ะ
อ๋อ ครับ